หวัดดีเราผู้รอดชีวิตวู้ใครปิดแอร์เนี่ยไม่เอาหน้าฉันจะละลายแล้วใครก็ได้เปิดหน้าต่างเท เอ้ยดีขึ้นเยอะ คือ Free Fire World Series สองพันยี่สิบสอง Sentosa จะมาแล้วซึ่งเรามีช่วงเวลาดีๆที่ไม่อยากให้คุณพลาดอะไรใหม่ๆเต็มเลยเดี๋ยวให้ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โย่เจ้าลูกเหล็ก ช่วยจัดการเรื่อง Special Effect นี้หน่อยได้ป่ะ จะมีทีมต่างๆสิบแปดทีมจากสิบเอ็ดเขตทั่วโลกมารวมตัวกันแข่งชิงแชมป์นะ และต้องบอกเลยว่างานนี้หินมาก เอออ่าแข็งจริงแข็งจังเว้ย ด่านแรกคือรอบ Play-in ผู้แข่งขันกลุ่มแรกที่มาจากอเมริกาเหนือปากีสถานและไทเปจะแข่งกับกลุ่มที่สองมาจากมาเลเซียกัมพูชาฟิลิปปินส์เวียดนามไทย บราซิลลาตินอเมริกาอินโดนีเซียและตะวันออกกลางกับแอฟริกาเหนือ นี่เลยเหล่าผู้รอดชีวิตความสนุกในช่วงท้ายมันจะเริ่มขึ้นต่อจากนี้แหละ โดยในการแข่งขันรอบสุดท้ายทีมสี่อันดับแรกจากรอบ Play-in ก็มาแข่งกับแปดทีมที่ผ่านเข้ารอบ Final คือผู้เล่นกลุ่มแรกจากบราซิลลาตินอเมริกาไทยเวียดนามอินโดนีเซียตะวันออกกลางกับอเมริกาเหนือมาเลเซียกัมพูชาฟิลิปปินส์และยุโรป อะอยากรู้เรื่องระบบคะแนนเหรอได้งั้นไปดูกันเลย ทีมจะได้คะแนนตามอันดับที่ทำได้และจำนวน kill แต่ละ kill จะได้หนึ่งคะแนนถ้า Booyah จะได้สิบสองคะแนนอันดับที่สองจะได้เก้าคะแนนอันดับที่สามได้แปดคะแนนแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้าเสมอกันก็จะตัดสินกันด้วยจำนวน Booyah ทั้งรอบ Play-in และ Final จะมีการแข่งหกรอบในสามแผนที่ คือเกาะสวรรค์ทะเลทรายและแดนชำระบาปโดยแข่งไปทีละแผนที่ตามลำดับซึ่งสุดท้ายแล้วทีมที่แกร่งที่สุดจะได้เป็นแชมป์ใหม่ของ Free Fire World Series และคว้าเงินมหาศาลไปเลยว้าว วันนี้ก็แค่นี้แหละเราผู้รอดชีวิตหวังว่าจะมาร่วมเดินทางไปกับข้า ราชันเพนกวิน แวเกอร์มหาราชปฐมนามแห่งข้า <coughs> เออเออหมายถึงว่ามาดูกำเนิดฮีโร่คนใหม่ไปด้วยกันนะ